หมากคำหนึ่ง ยากอกหนึ่ง
หมาก
เพิ่น เดี๋ยวเมา
อ๋อ หมากคำหนึ่ง หมากพลูคำหนึ่งเนาะ ยาสูบคำ ยาสูบ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ห้อย คือมาทักทายกันสิเนาะ ประเทศเนาะ คือมาทักทายกันสิเนาะ มาหาฤาษี ฤาษีตอง ออกป่าช้า พ่อใหญ่ สวัสดีครับ เอานี่มาฝาก เอากาแฟมาฝาก เอากาแฟมาฝากกันนี่ เห็นกินกาแฟดีท่านบอกว่า ฮะ โอ้ เอาที่มันคอกไก่แล้วเตี๋ย อ๋อ เลี้ยงไว้คักเลี้ยงไว้แน่แท้น่ะ ไอ้เป็ดไก่นี่ก็ได้ ฮะ <laughs> เลี้ยงเอาไว้จังได เลี้ยงไว้เบิ่ง เลี้ยงไว้จังไดนี่
เลี้ยงไว้เบิ่ง
เลี้ยงไว้เบิ่ง อ๋อ มันจักร้อยตัวเนี่ยไก่เจ้าเนี่ย พ่อใหญ่ตอง <laughs> พ่อใหญ่ตอง พ่อใหญ่ตอง ฤาษีเฝ้าป่าช้า บ้านดอนดู วันพระนี่ เดี๋ยวทำพิธีขอโชคอีกเนาะ วันพระ มื้อเพ็งเลย ไปหา มีแนวมาซูนมาต้องมาบอกมากล่าวอีก ฮะ มาเลี้ยงเพิ่นติ อ๋อ
เราให้ไก่โจรเนาะ
เอา
ว่าจะบอกกับเพิ่นไว้กัน เขาถือเขาจะเอาหัวหมูเพิ่นแล้ว ราคา 200-300
ครับ เอา เดี๋ยวสิเอามาให้เพิ่นออกซั่นน่ะ เอา ทีแรกเอาเหล้าติ เพิ่นกินเหล้าอยู่บ่ เพิ่นเป็นนั่นน่ะ เอาน้ำแดง น้ำส้ม
โอ้ย บ่แม่นอันหมู่นั่น
อันไหน
อันนี้พ่อปู่บ้านเฮาเนาะ
เตี้ย
เออ กินเหล้าไหไก่โจนเนาะ
เหล้าไหไก่โจน
เออ
อันที่ไปขออยู่ศาลแหม
เออ นั่นละ
ที่ไปขออยู่ศาลนี่
ปู่สุโธเพิ่นก็กินเหล้าของแดงหมดแล้ว น้ำแดงหมดแล้วเนาะ อันนี้มันบ่แม่นพ่อปู่สุโธเนาะ
เอา
เว้าก็เว้าไปสวกสวนเฮาเป็น <laughs> ตาสั่งเลยกะ มาคนโลดขึ้นน่ะเว้าไปโลดพวกหมู่นั่น
เออ อยู่ไส เอาหยัง เอา
อันยากอกหนึ่ง หมากคำหนึ่ง
อ๋อ ยากอกหนึ่ง หมากคำหนึ่ง แล้วก็เอาหยัง
เหล้าขวดน้อยหนึ่ง
เหล้าขวดน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวมาเลี้ยงเพิ่นบอกว่า
เออ
คันครับ เลี้ยงเพิ่นเลี้ยงหัวหมูเฮาไปซื้อเอาจังซี่ก็ได้ของเลี้ยงผีนั่น ปาดเอาดังน้อยหนึ่ง แก้มมันน้อยหนึ่ง ลิ้นน้อยหนึ่ง ตับน้อยหนึ่ง ไส้น้อยหนึ่งนั่น กะหางมันนั่น
อ๋อ
เท่านั้นก็พอเลย
แค่นั้นก็พอติ
เออ ของเลี้ยงผีนั่น
ของเลี้ยงผี เอาแค่นี้ก็ได้ คันบ่เอา เอาไก่
เด้ บอกเพิ่นกัน เขาถืกเขาสิเลี้ยงฮอดหัวหมูพุ่นละซั่นดอก
ครับ
ก็ส่ำนี่ล่ะ พวกเขาขายเขาก็ฉลาดด้วยกัน เขาห้อยไว้แต่นั่นดอก หมู่เลี้ยงผีนั่น เขาห้อยไว้
มื้อนั้นอีพ่อก็ขอได้เนาะ
ได้แล้ว
จุดธูปได้
บอกเพิ่นได้
137 บ่
137
137 เฮาก็มาตีมาแปลให้ก็เป็น 13 17
บอกให้ซื้อขึ้นซื้อลงเอาตัว
เออ ซื้อขึ้นซื้อลงก็ถืกเบิดเด้เนาะ
ได้ล่ะ ก็บอกซื้อขึ้นซื้อลงเอาเด้อ ก็ยังบอกอยู่
ครับ
จับตัวนั้นไปตัวนี้ ตัวนั้นตัวนี้ไป
ก็ถืก
สิเป็นเลขหกโตมันบ่
ครับ เอาเท่านั้น วันเพ็ญ มื้อเพ็ญ
วันที่เท่าไหร่
15 ค่ำ
ตรงกับวันที่ 24 บ่ แม่นตัวเนาะ
มื้อใดล่ะฮะ
24
24
แม่น 24 นี่
24 วัน
เต็มดวงเลยเด้
15 ค่ำเต็มดวงเลยเนาะ
แม่น วันพระใหญ่เลยล่ะ
วันพระ
ครับ จักโมงพ่อ จักโมง
เอ้า โมง 2 โมงเนี่ย
โมง 2 โมงติ ถ้าสวยกว่านั้นเนี่ยได้บ่
ได้
ได้อยู่เนาะ
ได้
เอาเป็นว่าเฮาก็สิเตรียมให้ลาวตัวซั่นน่ะ เพราะว่าลาวได้บอกได้กล่าวไว้แล้ว
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงาน การค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เออ เอาหยังแน่ก็พ่อ
เหล้าขวดน้อยหนึ่ง
จะมีคนกินเลย
เอามาสินเพิ่นแหม
เออ น้ำแดง น้ำส้ม
มีคนมานั่งกินนำเพิ่นนั่นคือผลดี
น้ำแดง น้ำส้ม นี่หยัง
น้ำแดงบ่เอา
บ่เอาติ
เอาแต่เหล้าขาวขวดน้อย
เออ
แล้วก็
ขวดน้อยก็อันที่ว่าหัวหมูนั่นล่ะ
หัวหมูนั่นน่ะ หัวหมู
เออ กับแกล้มเพิ่น
กับแกล้มเพิ่น
แล้วเรื่องเหล้าไหไก่โจนเฮาต้อง
เฮาก็สั่งเอาหัวน้อยๆก็ได้มั้ง
เออ ก็ได้
เอาเป็นหัวน้อยๆกันมั้งเนาะ
เออ หัวละ 200 300 นั่นน่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เทียนน้อยห่อหนึ่งซั่นก็
ธูปเทียนน้อย
เออ หมากคำหนึ่ง ยากอกหนึ่ง
หมาก
เมาเพิ่น เพิ่นดูดยาเมา
อ๋อ หมากคำหนึ่ง หมากคำหนึ่ง หมากพลูคำหนึ่งเนาะ
เออ
ยาสูบคำ ยาสูบ
เออ
เตรียมมาให้เพิ่น วันที่ 15
24
เออ 15 ค่ำวันที่ 24
ยาซั่นตัว
ฮะ
เพิ่นกินแล้วยังแล้วเพิ่นก็สินั่งเคี้ยวหมากดูดยาซั่นตัวบาด
เพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็สิให้โชคตัวเนาะ
เออ ก็คุยกันเอาซั่นตัวบาด ขอโชคขอลาภนำแหน่ลงไปซั่นตัว
ถ้าวันที่ 24 ขึ้น 15 ค่ำ 15 ค่ำนี่ ตอนเช้าเนาะ มันบ่เกิน 3 โมงเช้าเนาะ
มา เฮามาแต่เช้าก็ได้
มาแต่เช้า
มาแต่เช้าก็มาให้พ่อเฮ็ดพิธีให้คือเก่าล่ะ
เดี๋ยวจะให้พ่อนี่เนาะ พ่ออ๋องเนาะ
นั่นให้
พ่อตองสิ
พ่อตอง
พ่อตอง
พ่อฤาษี
พ่อฤาษี
<laughs>
ต้องเปลี่ยนชื่อให้แล้วเนาะ
เปลี่ยนชื่อให้แล้ว
ต้อง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงาน การค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ก็บ่ย้าน
บ่ย้าน
แต่ว่ามันน่ะเถียงแต่กันตีแต่กันอยู่
มีบ่ มีมาหา
มี มี
เถียงแต่กัน ตีแต่กันติ
เออ นี่
มาแบบใด
ได้ขวดเหล้าลงจากคอกไก่มา สิมานอนเล่นอยู่นี่ ฮ่มขามนี่ หม่องเขาเผานี่ล่ะ
โอ้ หม่องเขาเผาเนี่ย
บ่ได้เลย สิทดลองมันก็น่าในใจว่าซั่น เออ ได้สาดอันหนึ่งก็ขวดเหล้า เอาแก้วมานั่ง หม่องเขาเผานั่นละ ผู้สาดแล้วก็นั่งกินเหล้า
ผู้เดียวน่ะ
เออ นอนเล่น
พ่อบ่คิด
คราวหนึ่ง จากว่าลมมันมาแต่ไส แต่ว่าบ่มีลม อ๋อ แต่ว่าดังอุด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 อ้อมเลย สวดสวดอ้อมเลย ไว้บ่ได้ตะโกขึ้นของไกลขึ้น เออ
ล้อเล่นบ่ได้ตัวนั้นเด้
ล้อเล่นบ่ได้
ครับ อีพ่อบ่ฝันดีแล้วบ่
ได้ก็ไปเท่านั้นแหละเนาะ
อีพ่อ
ได้
พ่อ ฝัน อีพ่อฝันดียัง
ช่วงไหน
ห่วย
ฝัน
ฝันนะ
คืนวานนี่ เขาออกลูกสองคนเด็กน้อย เขาเอาไปวางไว้ให้เบิ่งอยู่หั่น ดิ้นนาวๆ อยู่
อ๋อ
ฝันตินี่
เออ 11 หรือ 12 ฝันแล้วก็ลุกเลยว่ะ
เออ
ฝันเห็นคนออกลูก
โอ้ เขาออกลูกนั่นแหละ เขามาวางให้เบิ่ง เด็กน้อยสองคนเนาะ มันสิ 11 ตัวเด็กน้อย
เด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายนะพ่อ
คือที่ผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่ง มันสงสัยอยู่ บ่ได้เบิ่งมันคัก แต่มีหญิงเบิ่งคัก
ลูกแฝดบ่ ออกเด็กน้อยแฝดนี่ออกจังได๋
คนละแม่
โอ้ คนละแม่
เออ คนละแม่ เขาเอามาให้
โอ้
เด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายตีจังไดเนาะ
เขาเอามาวางไว้สองคนแล้วว่ะ
สองคน ผู้หญิงกับผู้ชาย
11 กับ 12 เท่านั้นแหล้ว
11 กับ 12
11 กับ 12 แล้วว่ะ
มันก็แม่หญิงสิตีซะตอนนี้
เออ
มันสิความไปจังซั่น
ผู้หญิงอะติ ผู้ชายก็
หนึ่ง
หนึ่งเนาะ ผู้หญิงก็สี่ เอาตั้งแต่ 11 ฮอด 14 โลดซั่น
อะไร
11 12 13 14
นั่นแหละ
สี่หาง
จำได้ อันนี้จำได้อยู่
อ๋อ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
คืนวานนี่
ฝันเมื่อคืนวานนี่
เล่าสู่หลวงพ่อแกฟัง ตี 11 12 นั่นแล้ว
11 12
ตีไม่
เด็กน้อยสองคนเนาะ ถึงมันก็สิ 11 ด้วย
ตีขึ้นตีลงด้วยของพ่อฤาษีนั่น จะตีขึ้นตีลงด้วย งวดที่ก่อนฝันว่าไอ้ผู้หญิงเอาผ้าคลุมหัวหลวงพ่อแล้วก็ตี 50 60 เนาะ มันก็ออก 61 เนาะ
อันนี้ฝันเห็นคนออกลูก เด็กน้อยสองคน ผู้หญิงผู้หนึ่ง ผู้ชายผู้หนึ่ง เด็กน้อยนั่น
มันสงสัยหม่องหนึ่ง เขาที่แม่ญิงมาสงสัยผู้ชาย
เบิ้ลบ่งวดนี้แหม ฮะ เลขงวดนี้สิเบิ้ลบ่ สิเบิ้ลบ่ นึกพ่อ คิดว่าสิเบิ้ลบ่
คิดว่าเป็นเลขใดพ่อ คิดว่าเป็นเลขใด
โอ้ย จักกันเนาะ ก็ว่าได้ตอนนี้แล้ว 11 12 นั่น
11 12 แล้ว เอา
ก็ 14 ไปแต่ละ
เออ 11 12 14
2 14
นะครับ ครับ
นี่แหละ